Cho cái ý thì về lâu thì đâu này. Một là cái quốc tế thế thì chỉ một là cái quốc sáng được cho thì đâu gì thế. อ่านไปไหมครับพ่อ
เราอ่านเลยครับ
แล้วไม่เห็นเขาเสียวเจแล้วเราติดตามนะยออีโอเป จอมีอยู่เนเจลีลงเนียเทียสีลู เจ้าหอตู่จือวีขอนอ จัว เราใจละก็ยัวchủ hửก็เนียก็สี น้อยอทั้งเตเกใจ หัวมั่วเต้อยู่ยอเชหายเทีย ก็เทียดีนออาย้อรองเทียมั่วต่อเชียย้อเตเจอเหาลูเยเต เนจอหัวหัวสี ฉีซ้อเจ หัวเราเน่เต้เนหยวบอกแต่ เดี๋ยวชียัวchủ tu lỡ cho hảo qua chủ chữ tê lù quá kia thiên nữ tê lù tua Amen.
ตรงนี้ ข้อเทศนาวันนี้ โปรดใช้ชีวิตที่จะเจริญในทุกสิ่ง นะครับ โอเคทุกท่านเลยนะครับ โปรดใช้ชีวิต
โปรดใช้ชีวิต
ที่จะเจริญในทุกสิ่ง
ที่จะเจริญในทุกสิ่ง
โปรดใช้ชีวิต
โปรดใช้ชีวิต
ที่จะเจริญในทุกสิ่ง
ที่จะเจริญในทุกสิ่ง
โอเค ทุกคนท่องด้วยกันหนึ่งสองสาม
โปรด ที่จะเจริญในทุกสิ่ง
ทุกคนดีใจไหมครับ ฟังข้อวันนี้
อาเมน
วันนี้เป็นวันแม่ใช่ไหมครับ
ครับ
โดยทั่วไปแล้ว วันแม่ถือเป็นวันที่ลูกๆได้แสดงความ ขอบคุณ ต่อบรรพบุรุษพ่อแม่ ทั้งโลกนะครับ ดังนั้นบางคนเชื่อว่าวันแม่เป็นวันเดียว ที่พวกเขาแสดงขอบคุณพ่อแม่ ตนเอง แต่ คำขอบคุณ ต่อพ่อแม่ในโลกนี้ ถือเป็นหลักฐานจริยธรรมของมนุษย์ทุกคน ความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูก เป็นความสัมพันธ์ พิเศษ และเปี่ยมด้วยความรักที่พระเจ้าประทานให้นะครับ แล้ว เหตุใดพระเจ้าจึงประทานความสัมพันธ์ อันเปี่ยมด้วยความรักอันพิเศษระหว่างแม่และลูกเช่นนี้ ในเวลานี้เราจะเรียนรู้เรื่องนี้ตามข้อพระคัมภีร์วันนี้และตามคำเทศนานี้ และ ผมขอพระเจ้าอวยพรทุกคนในพระนามของพระเยซูเจ้าว่า ขอให้พวกเราทุกคน ได้รับพระคุณที่พระเจ้า จะทรงประทานอย่างเต็มที่ให้แก่เรานะครับ ข้อพระคัมภีร์วันนี้เอเฟซัสบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงสี่ ทุกคนอ่านแล้วนะครับ ข้อคำนี้ มาจากพระบัญญัติสิบประการ พระบัญญัติสิบประการเป็นพระสัญญาและเกี่ยวกับพระพรที่พระเจ้าทรงประทานโดยตรงผ่านทางโมเสส ข้อคำในวันนี้ ข้อพระคัมภีร์วันนี้ นำมาจากพระบัญญัติข้อที่ห้า พระบัญญัติข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่เป็นส่วนแรกของพระบัญญัติ สิบประการ และพระบัญญัติสิบประการ ของที่ห้าถึงข้อที่สิบเป็นส่วนที่สอง พระบัญญัติที่ประทานและ เกี่ยวข้องกับการรับใช้พระเจ้า และส่วนพระบัญญัติที่สองเกี่ยวกับ กับเกี่ยวกับ การรับใช้ซึ่งกันและกัน ทางมนุษย์ ดังนั้นข้อพระคัมภีร์วันนี้ จึงเป็นข้อแรกในส่วนที่สอง ของพระบัญญัติสิบประการ และจึงถูก เรียกว่า พระบัญญัติและ สองคำสัญญา เชิญพระคัมภีร์อพยพบทที่สิบข้อที่สิบสองทุกคนอ่านพร้อมกันนะครับ
Khi thì sau mình cầu cây gỗ này mấy nhìn có siêu gì ý ó bề có yếu chủ hử có địa có gì có có thiên mua cho xìa nhỏ tế đầu hậu luôn tiền thế tôi thấy sợ wa wa 我的手我要告诉万事不找告阿门。
อาเมน ถ้าอย่างนั้นทำไมการให้เกียรติพ่อแม่ จึงนำไปสู่การ ไปมาไปดีมาดีและ อายุยืนนาน บนโลกนี้ เส้นทางที่ดีที่สุด สู่การไปดีมาดีและอายุยืนนานคือความสุข ความเจริญ แล้วก็ความสุขความเจริญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาจากการ ความรัก ใจรักกัน อย่างลึกซึ้ง เพราะพระเจ้าแห่งความรัก ทรงชื่นชมยินดีและประทานพระพรแก่เขาพวกเขา ความรักระหว่างพ่อแม่และลูกๆเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า มากมากที่สุด และ นำไปสู่พระพร อันอุดมจากพระองค์ ซึ่งจะนำทำให้พ่อแม่และลูกๆมีชีวิตที่ ที่ไป ที่ไปดีมาดีและอายุยืนนานนะครับ แล้ว ใครเล่าจะ ทำให้พระเจ้าพอพระทัยด้วยความรักอันลึกซึ้งเช่นนี้ได้ พวกเขาคือ ผู้ที่ เชื่อในพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ เที่ยงแท้และพระผู้ช่วยให้รอดผู้แท้จริง พวกเขาพยายามจะ รักอย่างลึกซึ้ง ไม่เพียงแต่พ่อแม่และลูกๆเท่านั้น แต่รวมถึงมนุษย์ทุกคนด้วยเสมอ เพราะพวกเขาแน่ใจว่า ตนได้ตนได้รับความรัก อันไร้ขอบเขตของพระเจ้าผ่านทางการไถ่บาปบนไม้กางเขนของพระคริสต์เจ้าและพวกเขาพยายามตอบแทนความรักของพระเจ้านั้น ดังนั้นพระคัมภีร์บทที่สามยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหก อ่านด้วยกันนะครับ
Giờ cho bên nàyเราเป็นอีกคนเอง อีเอาไป ว่าจือรู้เดียเตเกลี หนึ่งเดียโป้หนึ่งที่เล่งตู้หลอกก็สัวตู我正เล่งตู้的เดียจี我ชัวเดียชียตาวตัวเชียอีสี่สี่เคยอาเมน
อาเมน ก็จะทุกคนท่องข้อพระคัมภีร์ อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญมากจริงๆนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ขอพระคัมภีร์ข้อพระคัมภีร์วันนี้เอเฟซัสบทที่หกข้อหนึ่งข้อสองกล่าวว่า จน จงนบรอบเชื่อฟังบิดามารดาของตน ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะกระทำอย่างนั้นเป็นการถูก จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า พูดอีกครั้งหนึ่ง ก็คือก็คือการเชื่อฟังและให้เกียรติการให้เกียรติพ่อแม่ แต่จงกระทำในองค์พระผู้เป็นเจ้า อันนี้ในองค์พระผู้เป็นเจ้านี่สำคัญมากครับ ดังนั้นการเชื่อฟังและการให้เกียรติพ่อแม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเป็นสิ่งสำคัญ แล้ว ในองค์พระผู้เป็นเจ้า หมายความว่าอะไร หมายความว่าที่หนึ่ง การมีความเชื่อ ที่สองการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า และที่สามการเชื่อฟังและให้เกียรติ พ่อแม่ เสมอ พ่อแม่เสมอ รับใช้พระเจ้าด้วย ถ้าเรา อยากรับใช้เรารับใช้พระเจ้า สมบูรณ์ ก็เราต้องรับใช้พ่อแม่ หรือเรารับใช้พ่อแม่ที่ดีเรา รับใช้พระเจ้า ที่ดีแล้วนะครับ แต่ หากเราไม่เชื่อในพระเยซูเจ้าเราก็ไม่สามารถดำรงอยู่ในพระองค์ได้ และด้วยเหตุนี้ เราจึงไม่สามารถเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าพระบิดาอย่างที่พระเยซูทรงกระทำและเราไม่สามารถรับใช้พระองค์ได้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยาก ยิ่ง ที่ผู้ที่ไม่เชื่อ จะเชื่อฟังและให้เกียรติพระบิดามารดาทางโลกของตนเอง แต่ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเจ้า มั่นใจว่าพวกเขา สามารถเข้าสู่สวรรค์และชีวิตนิรันดร์ได้โดยการเชื่อในพระองค์และเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าและรับใช้พระองค์สุดความใจสุดสุดใจ ยิ่งกว่านั้นพวกเขารู้จักโดยประสบการณ์ว่า พวกเขาเข้าสู่สวรรค์ที่อุดมสมบูรณ์ได้และชีวิตนิรันดร์เพียงเพียงได้ หากพวกเขารับใช้พ่อแม่ของพวกเขา ด้วยความเชื่อและความรักของพระเจ้า เหมือนที่พระเยซู กระทำ ฉะนั้นการเชื่อฟังและการให้เกียรติพ่อแม่ จึงเป็นของ ประเสริฐ สิทธิพิเศษ และหน้าที่อันยิ่งใหญ่และ พระพรยิ่งนักที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่ผู้อื่น ผู้เชื่อ แล้วก็ ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับ ลูกๆเป็นของเป็นของขวัญแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ และวิเศษยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงประทานให้ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และลูกๆนี้ จึงต้องเป็นความสัมพันธ์ สัมพันธ์แห่งความรักอันลึกซึ้ง เมื่อนั้น ทั้งพ่อแม่และลูกจึงจะมีความสุขมากๆเสมอ แล้ว พ่อแม่และลูกๆจะรับใช้ และดูแลกัน ดูแลซึ่งกันและกัน ด้วยความรัก อันลึกซึ้งได้อย่างไร จากประสบการณ์ผม ความยินดีสันติสุขและเกียรติแห่งสวรรค์เกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่เมื่อผมสัมผัสถึงพระคุณอันล้นเหลือแห่งความรักของพระเจ้า พระบิดาผู้ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์ฝ่ายวิญญาณของเรา และพระคุณแห่งความรักของพระเจ้านี้ มาจากฐานทางมนุษย์ต่างๆ บางครั้งคริสเตียนผู้เชื่อเข้าใจผิดว่าพระเจ้าประทานพระคุณโดยตรงมาจากบนสวรรค์ แต่พระเจ้าทรงประทานพระคุณแก่ทุกคน อยู่แล้ว พระคุณพระเจ้าทรงประทานพระคุณแก่ทุกคนอยู่แล้ว ไม่ใช่ แค่ผู้เชื่อเท่านั้น พระคุณของพระเจ้านั้น ลายโดนในธรรมชาติที่รอบตัวเรา และพ่อแม่พี่น้องเพื่อนบ้านของเราและในทุกสถานการณ์ของเรา ในบรรดาสิ่งเหล่านี้ พระคุณที่สำคัญที่สุดคือพระคุณของพ่อแม่ ดังนั้นเราจึงสามารถสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าได้ อย่าง ล้นเหลือที่สุดผ่านทางพ่อแม่ของเรา ทั้งนี้ เพราะพระเจ้าทรงประทานพ่อแม่เพื่อช่วยให้เราสัมผัสถึงความรักของพระเจ้า ดังนั้น โดยผ่านความรักของพ่อแม่เราจึงสัมผัสถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้า นี่คือเหตุผลที่เราต้องสำนึก ในพระคุณจงขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้าที่ทรงประทานพ่อแม่ของพวกเรา การเชื่อฟัง และให้การให้เกียรติพ่อแม่ ด้วยความรักอย่างด้วยสิ้นสุดทุกกำลังเป็นวิธีที่สุด ที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยและจะไปดีมาดีและมีอายุยืนนานที่แผ่นดินโลกนี้ ไม่เฉพาะแค่นั้น เราควรสัมผัสถึงความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเราผ่านทางความรักที่เรามีต่อลูกๆของเราด้วย ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์วันนี้เอเฟซัสบทที่หกข้อที่สี่ จึงกล่าวว่า ฝ่ายท่านผู้เป็นบิดาอย่าเยาว์บุตรของตนให้เกิด โทสะ แต่จง อบรม บุตรด้วยอบรมบุตรด้วยการสั่งสอนและการเตือน สติตามหลักของพระผู้เป็นเจ้า กล่าวคือ หากเราต้องการให้ลูกๆเชื่อฟังพ่อแม่และพระเจ้าเราต้องสอนและ ตักเตือนพวกเขาผ่านคำสอนและคำสั่ง สั่งสอนของพระเจ้า นั่นคือพระพระวจนะของพระเจ้าและ แบบอย่างการเชื่อฟังแห่งความเชื่อของเรา เพื่อที่จะทำเช่นนี้ เราต้องเชื่อในพระเยซู และสัมผัส ความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานให้เรา ผ่านทางพ่อแม่อย่างเต็มที่ และ ทำสุดความสามารถ ที่จะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยความเชื่ออันมั่นคง ที่จริงลูกๆของเรา มองเห็น และเข้าใจ จุดอ่อนและ ข้อบกพร่องของเราเป็นอย่างดี ดังนั้นเราต้องยอมรับอย่างถ่อมตัวว่าถ่อมตัวเราว่า เราไม่สามารถเป็นแบบอย่างของพวก ความรัก และความเชื่อและความสามารถในการในการนำลูกๆของเราไปสู่ความเชื่อฟัง แล้วก็ แสวงหาความ ช่วยเหลือจากพระเยซู ผ่านการอธิษฐานการนมัสการและการสรรเสริญพระเจ้า เมื่อเราทำเช่นเช่นนั้นเราจะสามารถ รับความรัก พลังและพระบัญญัติของพระเจ้าและเป็นแบบอย่าง แบบอย่างของการเชื่อฟังโดยความเชื่อและ เลี้ยงดูลูกๆของเราด้วยความรัก คำสั่งสอนและการเตือนสติตาม หลักของพระ พระผู้เป็นเจ้า แต่หากเรา เลี้ยงดูลูกๆด้วยความรักความคิด ประสบการณ์และความรู้ อันน้อยนิดเดียวของเราเอง ลูกๆของเราก็จะเก็บ ความไม่พอใจและความโกรธไว้แก่เราในใจของเขาพวกเขา เพราะฉะนั้นเพราะเหตุนี้ลูกๆของเราจึงไม่ไปโบสถ์ไม่ไปเข้าสู่เข้าร่วมนมัสการและกลายเป็นคนไม่เชื่อฟัง ดังนั้นเมื่อลูกๆของเราไม่เชื่อฟังเรา เราต้องไม่ ดุดตาดุดหน้าพวกเขา เราต้องกลับใจ เองจาก ผ่านความเชื่อและความรักของพระเจ้า ที่อยู่ภายในเรา และการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า แล้วก็เราไม่ ควร สอนลูกด้วยคำสอน หรือคำตักเตือนของเราเอง เราต้องสอนลูกด้วยความรักของพระเจ้าที่เรา